ตอนนี้ยังอยู่ในร้านซักผ้าอยู่ครับพี่น้อง เข้ามาตั้งแต่ 7 โมงเช้า ตอนนี้ 9 โมงครึ่งครับ เพิ่งเสร็จเรียบร้อย เราได้อบแห้งสองเทื่อ เพราะว่ามันบ่แห้งนะครับ อากาศข้างนอกคือแดดจัดมากเลยวันนี้ ตลาดคลองตันธิกุล ฉะเชิงเทรานะครับ รอนางเอกช่องพับผ้าอยู่นะครับ อยู่ในห้องแอร์นะครับผม แต่ว่าไม่เย็นเลย <coughs> Go to ค้นหา คอยจนเจอ ป๊าด แดด ฟ้าวย่าง สิบ่ให้หน้าแหล่ก็เป็นไปบ่ได้ ขนาดแดด 3 โมงกว่า 3 โมงเช้านะครับ ตอนนี้เวทีกำลังตั้งนั่งร้านครับผม สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้ไคแหน่ครับ มีร้านซักผ้า มีหม่องให้นอนอยู่ โอ้ คือฮ้อนแฮงอะ บ่มีหยังดอก บ่มีหยัง ย่างเร็วๆ ฮ้อนแดด พู้นเขาเจ้านอนอยู่ใต้เวที เพราะว่าหม่องนี้มันเต็มแล้ว ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำเล่นตะเว็นนะครับ มื้อแลง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลินเต้ยสะเดิด ไผมักเต้น เต้นลงไปครับผม สคริปต์งาน กทม. เราสนุกแน่นอน โอ้ นางเอกสาวปิยพร เมืองยโสหลับแล้ว นี่นะครับ เวทีตั้งอยู่ตรงนี้เลย แดดร้อนแต่ว่ายังมีร่มนะครับผม มันเป็นตาเมี้ยนของยากแท้รถบัสแหม ของเยอะเกิน
เอามาท้ายรถก็ได้
กำลังสิดึงลำโพง ดึงตู้แขวนออกนะครับ รถลำโพงระบบไฮดรอลิกเด้อครับพี่น้อง บอกเลยว่ากว้างมากนะครับ มื้อแลงครับ ลานทำการแสดงของเราคืนนี้ครับ กว้างมากๆ เลย รถเรายังไม่เข้ามานะครับ รถอุปกรณ์การแสดง แล้วก็รถขนนะครับ ปกติรถสองคันนี้จะจอดด้านหลังเวทีนะครับ หม่องนอนทีมงานเฮานะครับผม จบคลิปนี้ก็คือสิได้นอนแล้วพี่น้อง เพราะว่าซักผ้าเวียกแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว ซักผ้าเสร็จพรุ่งนี้ แสดงคืนนี้เสร็จนะครับ พรุ่งนี้เฮาก็เดินทางกลับโกสุมพิสัยบ้านแพงนะครับ ว่าง 2 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ 23 24 เราไม่มีงานแสดงนะครับ ถือว่าพักผ่อนไปในตัวครับ พักผ่อน 2 วัน ก่อนสิออกงานอีกนะครับ เคลื่อนแล้วพี่น้อง เคลื่อนแล้ว รถเหลืองแอปวิวเฮา เจอกันครับผมคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตลาดคลองทันติกุลนะครับ บางปะกง ฉะเชิงเทรานะครับ สนุกสนานแน่ แน่นอน หมอลำเล่นไวครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นฟ้าวมาครับ มาก่อนม่วนก่อน มาถึงก่อนสนุกก่อนคุ้มกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ